อันนี้ก็พริกแกงเราทำเองนะเจ้า อันนี้ก็เครื่องผสมต่างๆ อันนี้ก็เราจะแกงส้มเป็นปลาแซลมอน สูตรผมก็คือไปคั่วพริกแกงให้มันหอมๆนิดนึง พอมันได้กลิ่นหอมแล้วเราก็ค่อยใส่ น้ำลงไปแล้วก็ น้ำมะขาม ส่วนผสมน้ำมะขามก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ส่วนผมก็ชอบแบบ อ่าเปรี้ยวหวาน เนี่ยสีสันเขาก็จะประมาณนี้ ไม่ว่าจะทำอะไร ถ้าเราใส่ใจมันก็จะอร่อยนะครับ เดือดได้สักพักแล้วก็ เราก็เอาตัวฟอง ออกนิดหนึ่งเพื่อความ ใส และความน่ากินครับพอเขาเดือดแล้วแล้วก็ ใส่ปลาลงไปเลย เป็นปลาทั่วไปนี่แหละครับ ก่อนหน้านี้ผมขี้โม้ว่าปลาแซลมอน คงไม่มีปัญญาเอาปลาแซลมอนมาแกงส้มหรอกครับ มันก็คือปลาทั่วไป เราชอบปลาอะไรแล้วก็ใส่ไปตามนั้น แต่อย่าคน มันจะเกิดให้เขาแบบคาว ไม่ใช่คาวเดียวหมดเด้อมันเป็นคาวนี่แหละแล้วก็ปิดฝาลงไป พอเขาเดือดฟุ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 ดเปิดขึ้นมามันก็โอ้ยหอมมากเลยครับ หอม มันก็จะประมาณนี้นะแต่เราไม่คนเขาเพราะว่า นอกจากทำให้เขามีมีความคาวคาวเดียวหมดอ่ะ เราก็ ปลามันก็จะแตกมันจะเละเราก็ ไม่ควรนิดนึงก็ได้เพื่อความแบบ เป็นสิริมงคล ก็คิดว่างั้นนะ ทีนี้เราก็เริ่มใส่ผักลงไปเลยเพราะว่าปลาเขาจะเปื่อยมาก ผักผมนี่ก็คือ ไอ้ข้างล่างเนี่ยผมหั่นนะ แต่ข้างบนนี่ก็แบบไอ้ยอดมันอ่ะก็จะยาวขนาดนี้ อ่าไม่ใช่ให้ใครกินนะผมกินเองเพราะผมชอบแบบยาวๆเวลาเหมือนเหมือนงัว กินแบบยาวๆจะได้แบบรสชาติอ่ะเราก็ใส่ไปเลย ธรรมดาคนมัน อยู่คนเดียวเนาะ ต้องดูแลตัวเอง อยากกินอะไรก็ทำไปไม่มีใครบังคับ อยู่แบบสบายใจถึงแม้ไม่มีเงินทองมากมาย แต่ก็ ชีวิตนี้เราก็มีความสุขแล้วล่ะนอกจากลูกเมียทิ้งไป แต่เรามันเก่งเก่งไง ไม่ใช่เก่งอะไรนะพูดเก่ง <laughs> คงไม่มีใครอยู่กับเราได้ ก็คิดว่างั้นอะ คนแบบนี้ก็สมควรนะเนาะอยู่คนเดียวไป บอกไปแล้วก็ คอแห้ง แล้วก็ชิมดูเพราะว่ามันสุก สดชื่นจังเลย ออกหวานๆนิดนึงนี่แล้วก็เพิ่มน้ำปลาไป เพราะว่าเรา ส่วนผสมพวกเครื่องเราก็ประมาณหนึ่ง เรากะเอานะเพราะว่าอันนี้กะถูกตลอดแต่ว่าชีวิตคู่ไม่เคยถูก มีแต่ผิด ไม่รู้ผิดที่เรา หรือว่าที่เขา ทำอะไรก็ผิดไปหมด